ก็ดีสุดๆนะครับ <laughs> ขี้โมไม่โมจ้าอย่ามาอย่ามา <laughs> ไลฟ์สไตล์ดีอะเนอะกินข้าวไม่เป็นเวลา กินแต่ฟาสต์ฟู้ดนอนก็ดึกทำงานก็หนักแถมเครียดทุกวันอีกทำแบบเนี้ยระวังมะเร็งจะถามหา เศร้าเลยอะแม่ทำยังไงดีอะเริ่มดูแลตัวเองจากภายในง่ายๆ โดยการตรวจสุขภาพ ไปตรวจที่ไหนดีอะ
ตรวจสุขภาพทั้งทีต้องที่นี่เท่านั้นพาธแล็บศูนย์ตรวจสุขภาพที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีโปรลดกว่า 60% ตรวจครบจบคุ้ม 65 รายการสำคัญ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เจาะลึกมะเร็ง 4 รายการสำคัญ มะเร็งตับลำไส้ รวมถึงมะเร็งตับอ่อน ต่อมลูกหมาก เต้านม และรังไข่ ตรวจเบาหวาน ความเสี่ยงโรคหัวใจ โรคตับ และไต ก็ตรวจครบ จ่ายเพียง 4,830 บาท เท่านั้น
รู้ผลไวใน 1-2 วันผ่านมือถือ
ตอบโจทย์ทุกวัย รีบมาเลยที่พาธแล็บทุกสาขา